มาตอนที่ข่าวที่ 2 นะคะ ของพี่ณัฐ ศักดาทรค่ะ ที่เขาไปร่วมงาน Road Show นะคะ Cool Outing Special ของคลื่น Cool 93 ค่ะ งานนี้นะคะเราไปดูดีกว่าว่าพี่ณัฐเขาจะขนแฟนคลับ แล้วก็เพลงเพราะๆอะไรไปร่วมร้องในงานกันค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว Ozoning Fresh นะครับ วันนี้เนี่ยผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ก็มาทำงานที่ตึก Ital Thai ช่วงพักเที่ยงพอดี อาจจะสงสัยว่ามาทำอะไร จริงๆแล้วมีกิจกรรม Road Show นะครับของ Cool Outing นั่นก็คือเป็น กิจกรรมพิเศษของคลื่น Cool 93 Fahrenheit นะครับ ที่จะมาโปรโมททริปของเขาที่คราวนี้จะไปมาลดีฟส์กัน แล้วก็แต่ละออฟฟิศเนี่ยสามารถร่วมเล่นสนุกได้นะครับ แล้วก็เขาจะหาผู้โชคดีจาก 5 ออฟฟิศออฟฟิศละ 10 คน ถ้าใครอยากลุ้นก็เข้าไปติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้จากเว็บไซต์ของคลื่น Cool 93 เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาร้องเพลงเรียกคนมอบความสนุกร่วมเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูภาพกันเลยครับ
ขอเสียงให้กับณัฐ ศักดาทรค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือน ตกฟ้าในฉันทั้งใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลาม ฉันก็ร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอเป็นคำนี้ บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
สี่โน้ตครับ
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
ขอฝั่งนี้บ้าง
ตลอดเวลาหรือเปล่า แน่ใจได้เลย พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
โอ้โห พี่ณัฐนะคะ ไปที่ไหนแฟนคลับของเขาก็หนาแน่นอบอุ่นจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็พี่ณัฐก็ยังร้องเพลงได้เพราะเหมือนเดิม ที่สำคัญเพลงเขานี่ก็กำลังมาด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่ยังไงก็ให้กำลังใจพี่ณัฐด้วยนะคะ